ในคลิปวิดีโอนี้ครับช่วงเตรียมพร้อมก่อนอัปเดตใน episode ที่ 70 part ไหนไม่รู้นะครับผมเพราะว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขาไม่ได้บอกในเรื่องของ part นะครับเพื่อนๆแต่คิดว่าน่าจะเป็นอัปเดต episode ที่ 70 part 2 เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมี unit ใหม่มานะครับผมบอกเลยว่าการอัปเดตครั้งนี้จะเป็นการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมเหมือนกับครั้งที่แล้วที่เราเคยทำกันมาแต่ว่าอัปเดตรอบนี้เนี่ยจะเป็นการอัปเดตในรูปแบบของสมดุลเกมนะครับผมมันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไปค่อนข้างมากนะครับจากเดิมที่เราเล่นกันปกติณปัจจุบันวันที่ผมลงคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆจะมี unit ใหม่มานะเรามาไล่เรียงกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับผมอะไรน่าสนใจและอะไรที่มันอาจจะทำให้รูปแบบของเกมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับ unit ที่จะถูกอัปเดตเข้ามาจะเป็นในรูปแบบของไททันนะครับถ้าเพื่อนๆจำกันได้ในคลิปของคุณดาฟักบูมนะครับผม episode ที่ 70 part 2นะครับพี่ใหญ่อัปเกรดไททันคาเมล่าแมนนะครับเขาได้ของเล่นใหม่นะครับผมเจ้านี่ก็จะถูกอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับมีชื่อว่า เป็น unit ที่น่าสนใจมากๆนะครับผม Exit Upgrade Titan Camera Man นะครับเพื่อนๆการโจมตีรูปแบบ splash เราลองดูคุณสมบัติของเขาตรงนี้กันก่อนนะครับผมเพื่อนๆต้องบอกเลยว่าผู้พัฒนาทำออกมาได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็น damage รัศมีการโจมตี DPS หรือแม้กระทั่งความสามารถพิเศษของเขาก็มีนะครับผม slow ได้ดีด้วยนะถ้าตัวไหนมันมีรัศมีการโจมตีกว้างๆแบบนี้นะครับผมเพื่อนๆบวกกับความสามารถพิเศษในการ slow มันจะเป็นประโยชน์กับทีมของเราอย่างมากนะครับผมแต่ต้องรอดูอัปเดตจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวผู้พัฒนาเขาจะต้องดูภาพรวมอีกทีหนึ่งแล้วก็ปรับสมดุลนะครับไม่อย่างนั้นอัปเดตเข้ามามันจะ OP เกินไปสำหรับ unit ตัวนี้นะครับแน่นอนแหละเป็น Exclusive นะครับผมไม่ฟรีนะเพื่อนๆสายฟรีกำหมัดสายเติมกำ Robux ถือเงินไปให้พร้อมนะครับผมราคา699 Robux นะครับอันนี้เป็นเพียงการคาดเดานะครับผมในเรื่องของราคาเนี่ย <laughs> บอกไว้ก่อนนะผู้พัฒนาเขาไม่ได้บอกนะครับว่าราคาเท่าไหร่แต่ผมเดาเอาไว้เลยว่า699 Robux แน่นอนนะครับไม่อย่างนั้นก็อาจจะอยู่ที่ 499 Robux ครับหรือความสามารถของตัวเขาเองเนี่ยทำออกมาได้ดีกว่า unit ที่มีอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆนะครับอาจจะอยู่ใกล้เคียงกับ Titan Clockman นะครับราคาก็น่าจะใกล้ๆเคียงกันนะครับผมเดาเอาไว้ประมาณนี้ครับถัดมาครับซออัปเกรดไททันคาเมล่าแมนที่อยู่ข้างกันเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้าซออัปเกรดไททันคาเมล่าแมนเนี่ยผู้พัฒนาเขาบอกแล้วว่าปรับแน่นอนนะครับผมถ้าไม่ปรับไม่ได้นะครับความสามารถมันยังแบบจะบอกว่าสุดไหมก็ไม่สุดนะครับเหมือนขาดหายอะไรไปบางอย่างนะครับผมเดี๋ยวคุณอีวานเขาจะต้องแก้ไขในส่วนของตรงนี้ยังมีอีก3ตัวที่จะถูกอัปเดตเข้ามาสำหรับไททันนะครับจะมีทั้งหมด5ตัวนะครับผมผู้พัฒนาให้เราดูเพียงแค่2ตัวยังเหลืออีก3ตัวนะครับ3ตัวนี้มีอะไรบ้างผมไล่เรียงให้ดูก่อนเลยนะและเดี๋ยวเราต้องรอดูอัปเดตจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นเหมือนกับสปอยว่าง่ายๆเนาะนะครับผมจริงๆหน้าปกคลิปก็บอกอยู่แล้วว่าสปอย นะครับผมตัวถัดมาตัวที่ 3 นะครับนั่นก็คือ Titan Drillman นะครับผมอันนี้เพื่อนๆน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผมงั้นไปตัวต่อไปกันเลยตัวที่ 4 คืออัปเกรด Titan Speakerman นะครับอันนี้เท่มากอ่ะผมชอบร่างอัปเกรดของเขามากนะครับความสามารถเนี่ยโอ้โหโคตรโหดนะครับเขาจะถูกอัปเดตเข้ามาใน Toilet Tower Defense เหมือนกันนะครับผมผู้พัฒนายังปั้นโมเดลไม่เสร็จนะครับแต่คิดว่าความสามารถผู้พัฒนาน่าจะคิดเอาไว้แล้วแหละนะครับผมให้อัปเดตเข้ามาแล้วคล้ายๆกับอัปเกรด Titan Speakerman นะครับผมแต่ความสามารถนั้นจะโหดกว่านะครับและไททันตัวสุดท้ายครับผมตัวที่ 5 เพื่อนๆลองเดากันดูซิว่าไททันตัวที่ 5 ที่จะถูกอัปเดตเข้ามาใน Toilet Tower Defense นี้เป็นตัวอะไรนะครับผมเดากันถูกไหมเอ่ยนะครับเพราะผมนั้นไม่รู้ครับ สารภาพตามตรงเลยไททันตัวที่ 5 อันนี้ไม่รู้นะครับผมคนที่รู้มีแค่คุณทาเลนติกคุณอีวานกับ partner อีก1คนนะครับผมมีแค่ partner คนเดียวคนนี้เท่านั้นที่เขารู้ข้อมูลค่อนข้างลึกเนื่องจากว่าสนิทกับคุณทาเลนติกนะครับผมมีอะไรเขาจะคุยกันตลอดนะครับคนที่ผมพูดถึงนี้คือใครเพื่อนๆต้องไปตามสืบกันเอาเองนะครับผมว่าเรามารอลุ้นไปพร้อมๆกันดีกว่าว่าไททันตัวที่5เนี่ยจะอัปเดตเข้ามาเป็นตัวอะไรนะครับหรือไม่บางทีผู้พัฒนาอาจจะสับขาหลอกเราก็เป็นได้นะครับผมอัปเดตเข้ามาตัวที่5ไม่ใช่ไททันมันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าคุณทาเลติกเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะครับผมพักหลังๆมานี้ชักอัปเดตแบบแปลกๆแล้วนะครับผมสับขาหลอกผู้เล่นค่อนข้างบ่อยเลยนะครับเพื่อนๆผมให้ทุกคนดูในเรื่องของ Acid Upgrade Titan Cameraman กับ Saw Upgrade Titan Cameraman กันก่อนดีกว่านะครับผม2ตัวนี้นะเพื่อนๆแอนิเมชันเนี่ยสมบูรณ์แบบแล้วนะครับผมเหลือในเรื่องของความสามารถนะครับที่ผู้พัฒนาจะต้องปรับนะครับผมชอบเลเซอร์เขามากเลยอะเลเซอร์แบบใหม่อย่างเท่เพื่อนๆดูดีนะครับผมดูดีกว่าเก่าเยอะเลยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับอัปเกรด Titan Cameraman ที่เป็นร่างปกตินะครับผมเท่เนาะถัดมาคือระบบการประมูลใน Trading Plaza ที่หลายๆคนรอคอยครับผมในที่สุดครับยังไม่มานะครับ รอต่อไปนะครับผมเพื่อนๆต้องเป็นอัปเดตในครั้งถัดไปเลยนะครับผมคิดว่าอัปเดตใน part ใหม่ถ้าคุณดาวฟักบูมลงคลิปใหม่นะตอนใหม่มาเนี่ยคุณทาเลติกอัปเดตเข้ามาก็จะยังไม่ใช่ระบบใน Trading Plaza นะครับผมยังคงเป็นเนื้อเรื่อง Skibidi ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใน Trading Plaza รอกันไปอีกยาวๆเลยนะครับผมและอย่างหนึ่งนะครับหลายคนสงสัยว่าอัปเดตวันไหนนะครับการอัปเดตจะมาถึงเร็วๆนี้นะครับผมไม่เกินวันอังคารนี้เราได้เห็นกันอย่างแน่นอนถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมสำหรับการอัปเดตนี้ค่อนข้างนานนะครับเพื่อนๆรู้ไหมว่าทำไมนานครับผมเพราะว่าคุณอีวานนั้นแก้ไขในเรื่องของการปรับสมดุล unit อยู่นะครับก่อนหน้านี้เรามี unit booster ที่ถูกอัปเดตเข้ามานะครับผมและสำหรับ unit ที่ใช้กับ unit booster ได้ก็จะเป็น unit ใหม่นะครับตั้งแต่อีเวนต์คริสต์มาสเป็นต้นไป unit เก่าๆก็ไม่สามารถใช้ได้ผู้พัฒนาก็แก้ไขในส่วนของตรงนี้ให้ใช้ได้กับทุก unit นะครับผมก็เลยใช้เวลาค่อนข้างนานนะ สำหรับการอัปเดตนี้นะครับเพื่อนๆแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเกินอังคารนี้เราน่าจะได้เห็นกันนะผู้พัฒนาอาจจะแก้ไขไม่หมดนะครับอาจจะเหลือพวก Uncommon เอาไว้อะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะครับไว้อัปเดตครั้งถัดไปค่อยแก้ไขใหม่นะครับถัดมาเป็นเรื่องของ Endless Mode นะครับผม Leaderboard อันนี้ก็น่าสนใจนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันถ้าเราดูระบบหลังบ้านนะครับผมอันนี้คืออะไร Your High Web 61 นะครับผมอ๋อหมายถึงว่าเว็บของผมเล่นไป 61 ใช่ไหมโอเคผม get แล้วนะครับเล่นไปตอนไหนวะ <laughs> ตัวเองก็ลืมนะครับผมว่าเล่นไปตอนไหนนะครับเพื่อนๆของรางวัลที่เราได้จากตรงนี้เนี่ยจะมีแค่ gem นะครับเพื่อนๆแล้วรู้สึกว่าคนพักหลังๆมาไม่ค่อยเล่นแล้วถ้าเรามาคำนวณกันแบบจริงๆจังๆนะครับเพื่อนๆขึ้นอันดับ1เนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับผมและใช้เวลานานมากๆถ้าเราเอาเวลาในการไต่ leaderboard ตรงนี้ไปฟาร์มเงินนะครับผมแล้วเงินที่ได้เนี่ยไปสุ่ม unit นะครับเมื่อเราสุ่ม unit ได้แล้วนะครับเอา unit ที่ได้จากการสุ่มไปขายใน Trading Plaza นะครับทำแบบนี้จะได้ gem มากกว่าการขึ้นอันดับ1ของ Leaderboard อีกนะครับเพื่อนๆแค่เราสุ่มได้อัปเกรด Titan Cinema Man ตัวเดียวก็เกินแล้วนะครับถ้าพูดกันตามตรงเลยนะเพื่อนๆแถมเวลาที่ใช้เนี่ยใช้พอๆกับการไต่อันดับตรงนี้ด้วยนะครับหรือไม่ก็อาจจะใช้เวลาน้อยกว่าด้วยในส่วนของตรงนี้ผู้พัฒนาก็เลยจะเพิ่มของรางวัลไปอีก1อย่างนะครับนอกจาก gem นะครับส่วนจะเป็นอะไรนั้นเราต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับผมบางครั้งอาจจะเป็นกล่องจากตรงนี้หรือไม่ก็อาจจะเป็น unit พิเศษนะครับผมถ้าเป็น unit พิเศษมานะบอกเลยว่าแทบจะไม่มีคนฟาร์มเงินแน่นอนนะครับผมทุกคนก็ต้องมา Endless Mode นะครับเนื่องจากว่าอยากได้ unit พิเศษนะครับมันค่อนข้างกระตุ้นผู้เล่นได้อย่างชัดเจนเลยในเรื่องของรางวัลตรงนี้นะครับผม 5,000 gem เนี่ยมันก็เยอะนะเพื่อนๆแต่ว่ามันมีวิธีที่ดีกว่าในการที่เราจะมาไต่อันดับเพื่อที่จะได้ 5,000 gem นะครับผมต้องพูดแบบนี้เนาะและทั้งหมดนี้คือเตรียมพร้อมก่อนอัปเดตนะครับผมปีใหม่ผ่านไปจนตอนนี้จะ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์แล้วผู้พัฒนาจะเอา Happy New Year ออกหรือไม่นะครับผมและสำหรับไททันตัวที่ 5 อัปเดตเข้ามาอาจเป็นไททันวาเลนไทน์ก็เป็นได้นะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับอย่าลืมพูดคุยไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับและที่สำคัญเลยก่อนจากกันไปฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ